สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่าใครที่แอบคลั่งรักคุณอยู่ในตอนนี้ค่ะการดูดวงนี้นะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาดูนะคะว่าใครที่แอบคลั่งรักคุณอยู่ในตอนนี้ อาจจะเป็นราศีลัคนาคุณหรือเขาได้นะคะ ขออนุญาตดูนะคะ นักษัตรขาน นักษัตรวอก นักษัตรชวด นักษัตรมะโรง นักษัตรฉลู นักษัตรมะแม ราศีเมถุน นักษัตรกุล นักษัตรระกา ราศีตุล ราศีกุม ราศีพิจิก นักษัตรมะเมีย นักษัตรมะเส็ง นักษัตรจอ นักษัตรกระต่าย ราศีธนู ราศีสิงห์ ดูนะคะว่าใครที่แอบคลั่งรักคุณอยู่ในตอนนี้นะ พลังงานเป็นแบบโดยรวมเป็นไวเวซ่าได้สลับพลังงานได้ อาจจะเป็นพลังงานคุณเองก็ได้นะที่แอบคลั่งรักใครบางคนอยู่ ขออนุญาตดูนะคะ Queen of ราเดี๋ยวนะ ราชินีไม้นะคะ ห้าถ้วย The Hangman The World King of Swords โทษนะคะ ใครนะที่แอบคลั่งรักคุณอยู่ในเวลานี้นะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่มีประเด็นกับคุณ มีความไม่เข้าใจกับคุณนะคะ เขา เขาเหมือนกับ รอคอยคุณอยู่นะ เขาคนนี้อาจจะมีความเศร้า มีความเสียใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ก่อนหน้านี้นะ เขาอาจจะเป็นคนที่ นิ่งๆกับคุณ ไม่พูดไม่คุยกับคุณได้นะ เขาแอบเก็บซ่อนความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณไว้นะ ปิดบังความรู้สึกของตนเอง ไม่ได้บอกคุณให้คุณได้รู้นะว่าเขารู้สึกยังไง ตอนนี้เขาเศร้า เขาเสียใจกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไปนะคะ เขาและคุณอาจจะอยู่ไกลกันได้ต่างประเทศต่างแดนได้นะ หรือมีระยะห่างด้านความสัมพันธ์นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เป็นคนที่ดูแลตัวเองดีนะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่ อาจจะไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินของคุณนะในช่วงเวลานี้เหมือนคุณก็นิ่งๆกับเขาไปนะคะ สามถ้วย Page of Wands The Moon สี่ดาบ The Lover คุณและเขาตอนนี้อาจจะหยุดนิ่งความสัมพันธ์กันไปไม่พูดไม่คุยกันนะคะ แต่ว่าเขาคิดถึงคุณนะคะ คุณมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดกับเขานะคะ เขาคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้ในบางในบางท่านนะ เขามี passion กับคุณนะคะ อยากจะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนในแวดวงเดียวกับคุณได้ สังคมเดียวกับคุณได้ อาจจะเป็นเพื่อนกันในสมัยเด็กประถมมัธยมได้นะคะ หรือว่าเจอกันในงานปาร์ตี้ งานสังสรรค์ งานคอนเสิร์ตได้นะคะ หรือว่าผู้ร่วมงานได้ เขาคนนี้ ได้รู้ใจตนเองนะคะว่าเขารักคุณนะคะ เขาอยากจะกอดคุณนะ อยากจะ ปรับความเข้าใจกับคุณ คุณและเขาอาจจะมีสีผิวที่แตกต่างกันได้นะคะ The Hermit หนึ่งดาบ Queen of Pentacles Page of Pentacles เก้าไม้ เขาคนนี้แอบส่องแอบมองคุณอยู่นะ คุณเป็นสิ่งมีค่าในชีวิตของเขา เขามีความกลัวได้นะ หรือว่ามีประเด็นกับคุณ มีความไม่เข้าใจกับคุณนะ คอยดูคุณอยู่ห่างๆในพื้นที่ของเขานะ เขา อยากจะดูแลคุณ อยากจะ support คุณนะในบางท่าน เขาคนนี้เป็นคนที่มีฐานะดี มีความมั่นคงนะคะ เขา เขาส่องคุณในสื่อออนไลน์ต่างๆได้ ส่องแบบเงียบๆ ไม่ ไม่เปิดเผยความรู้สึกของตัวเองให้คุณได้รู้นะคะ แต่ตอนนี้เหมือนเขาได้แน่ชัดกับตนเองแล้วนะคะ หนึ่งดาบ อาจจะมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรืออยากจะมีการ take action เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วนะคะ สิบดาบ Queen of Wands Strength Page of Cups เจ็ดไม้ ตอนนี้นะคะเขารู้สึกเจ็บปวดและเสียใจนะกับการที่ไม่ได้พูดคุยกับคุณ ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกับคุณนะ หรือว่าการที่คุณและเขานิ่งเงียบกันไปนะคะ เขามองว่าตอนนี้คุณไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินของคุณนะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์มีความมั่นใจในตนเองนะคะ เขา อยากจะอยู่ใกล้ชิดคุณ คุณเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนนะ ในขณะเดียวกันคุณก็เป็นคนที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวนะ สามารถอยู่ได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ แต่ว่าด้วยเขาคุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองนะ แต่ว่าเขาเนี่ยอยากจะอยู่ใกล้ชิดกับคุณ เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เขาเข้าใจนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เข้าใจเขานะคะ พูดผิดพูดถูกต้องขออภัยด้วยนะคะ เขาอยากจะใส่ความพยายามในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้ในบางท่านนะคะ ผู้ชายใจดี ผลกระทบ สติสัมปชัญญะ เสน่ห์ดึงดูด รักแท้ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดนะคะ เขาหลงเสน่ห์คุณนะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาบุคลิกท่าทางเสน่ห์ในการพูดคุยของคุณนะคะ หรือสิ่งต่างๆที่คุณเป็น เป็นเสน่ห์ดึงดูดเขานะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นรักแท้ของเขา คุณอาจจะเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนนะ มอบความรักความรู้สึกดีที่ให้กับเขานะ เหมือนแม่รักลูก เป็นความรักที่จริงใจนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนฉลาดนะ หรืออาจจะเป็นพลังงานของเขาได้ หรือเป็นพลังงานทั้งคู่ได้นะ เป็นคนที่มีวาทศิลป์ในการพูด ใช้คำพูดในการทำงาน เจรจาติดต่อสื่อสาร ใช้คำพูดในการทำงาน เป็นคนที่มีวาทศิลป์ในการพูด เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีวาทศิลป์ในการพูดนะ ใช้คำพูดในการเจรจาติดต่อสื่อสารประสานงานต่างๆได้ดีนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแบบกระทันหันนะ เขาคนนี้อาจจะมาทำบางสิ่งบางอย่างให้คุณได้รู้นะคะว่าเขารู้สึกยังไง เขาจะ take action ให้คุณได้เห็นนะว่าเขาจะพิสูจน์ตัวตนให้คุณได้เห็นนะว่าเขารักคุณนะคะ ความฝัน ครอบครัว กระทบความรู้สึก เผลอเลอ เวลาสำคัญ เขาคนนี้นะอาจจะเคยทำเรื่องเผลอเลอในความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปนะคะ หรืออาจจะเคยทำให้คุณเสียใจผิดหวังได้ในอดีตครั้งก่อนนะคะ แต่ตอนนี้เหมือนเขาได้รู้หัวใจตนเองแล้วนะคะว่าคุณเป็นคนที่มีค่าในสายตาของเขา เขาอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพราะว่าเขารู้แล้วว่าช่วงเวลานี้เป็นเวลาสำคัญสำหรับเขานะที่จะต้องทำบางสิ่งบางอย่าง พิสูจน์ตัวตนให้คุณได้รู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขาและคุณอาจจะฝันถึงกันได้ รู้สึกถึงกันนะ เป็น soul connect กันได้ เขาอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณ คุณเป็นคนที่เขาปรารถนาที่อยากจะสร้างรากฐาน มีความมั่นคงร่วมกับคุณในอนาคตเลยนะคะ ดูนะคะว่าไพ่ยานโลกอยากบอกอะไร ธาตุไม้สมบูรณ์ แก้ตรงจุด อาจจะเป็นเรื่องทั่วไปได้นะ อาจจะไม่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ได้ คู่ทรัพย์ ถูกควบคุม บรรยากาศไม่ดี ไพ่บอกว่านะคะ ก่อนหน้านี้นะอาจจะมีปัญหาการมีประเด็นกันมีความไม่เข้าใจกัน หรือคุณอาจจะมีอุปสรรคต่างๆใดๆก็ได้นะที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ เหมือนโดนควบคุมนะคะ หรือว่าติดขัดบางสิ่งบางอย่างในอดีตที่ผ่านมานะคะ แต่หลังจากนี้ไปนะคุณจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วนะ ธาตุไม้สมบูรณ์คือจะมีความคล่องตัวเกิดขึ้นใน ชีวิตของคุณแล้วนะ อะไรที่เป็นปัญหามันจะสลายไปเคลียร์คลาย ขี้ ขี้ ขี้คาย อะไรที่เป็นปัญหา อะไรที่เป็นปัญหานะ มันจะคลี่คลายไปนะ ในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ตอนนี้เหมือนกับจะได้รับการแก้ไขนะ ปัญหาต่างๆ คุณจะได้รับการแก้ไขให้ตรงจุดนะคะ หากคุณมีปัญหามีประเด็นอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นความ การงานนะ หรือว่าความรักหรือสุขภาพหรือสิ่งต่างๆ จะได้รับการแก้ไขแล้วนะคะ และหลังจากนี้ไปคุณจะได้เจอคู่ทรัพย์นะ คู่โชค คู่บุญ คู่บารมีนะ ที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์นะ อยู่เคียงข้างกับคุณไปนะ ให้ support ซึ่งกันและกันนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณนะสำหรับการรับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่นะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ